ดีค่ะ Honda Civic FD นะคะโฉมสวยๆนะคะ สภาพนางฟ้าค่ะ เครื่องยนต์ 1,800 ซีซี ตัว E ตัวท็อปนะคะ รถยนต์ปี 08 เกียร์ออโต้ ภายในเบาะหนังค่ะ แอร์ดิจิตอล มีแอร์แบ็ก มี ABS กระจกเป็นไฟฟ้า ปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้ากันได้เลยนะคะ สะดวกสบายใช้งานง่ายนะคะ มาในราคาตัดสดค่ะตามสภาพนี้เลยนะคะ ในราคา 169,000 บาทค่ะ เป็นเจ้าของ Honda Civic FD กันได้เลยทีเดียวนะคะ แม็กสวยๆค่ะ ไม่แก๊สด้วยนะคะ ใช้งานน้ำมันล้วนค่ะทุกท่านเชื้อเพลิงอย่างเดียวเลยนะคะ เบนซินค่ะ มีเล่มเอกสารให้ครบด้วยค่ะ ทางด้านผู้ขายนะคะ ยังมีบริการดีๆด้วยนะคะ รับประกันการโอนให้ด้วยค่ะ คันนี้เลยนะคะ 169,000 บาท ขายเงินสดอย่างเดียวนะคะ รถยนต์คันนี้นะคะอยู่ ศูนย์รถยนต์ไอคาร์สยามล็อก C9 และ C11 นะคะ ซึ่งเบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปนี้ค่ะ สนใจติดต่อโทรคุยรายละเอียดก่อนได้เลย ถ้าถูกใจนัดหมายล่วงหน้านะคะ เพื่อความสะดวกและประโยชน์ของท่านเองได้ไปทดลองขับตัวจริงด้วยค่ะ แอดมินแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ